มะเร็งนี่ก็เป็นโรคที่เรียกว่าฮิตติดอันดับก็แล้วกันตอนเนี้ยอย่างเพื่อนๆอะไรก็อะไรก็เป็นกันเยอะพออายุขนาดนี้เราก็โรคต่างๆมันก็จะมาตลอดเวลาเราห้ามเขาไม่ได้เรื่องโรคเพราะว่ามันถึงวัย ใดนะคะที่ตรวจแล้วเจอขอให้รีบรักษาเถอะค่ะเพราะว่าลูกหลานของพวกคุณน่ะก็คงอยากจะให้คุณน่ะมีชีวิตอยู่ไปนานๆเขาก็รักคุณเขาก็อยากจะให้คุณอยู่ถ้าหายอาจจะได้ไปเที่ยวกันไป ต่างประเทศซึ่งคุณอยากไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำก็จะได้ทำอย่างน้อยๆก็เชื่อตัวเองเชื่อลูกหลานเชื่อหมอสู้ค่ะต้องสู้มันไม่มีอะไรที่เรา รักษาไม่ได้ใจเนี่ยค่ะสำคัญที่สุดถ้าใจเราสู้พร้อมที่จะก้าวเดินไปพบหมอพบเพื่อนพบทุกคนไปเลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะท่านใดที่เป็นอยู่ก็อย่าท้อ ถ้าจะให้อาม่าแนะนำผลิตภัณฑ์ที่อาม่ารู้จักมาก่อนเนี่ยนะคะก็คืออิมูร่าค่ะเพราะไม่ใช่แค่วิตามินนะคะหรืออาหารเสริมของผู้ป่วยมะเร็งนะคะแต่อิมูร่าเนี่ยยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมกำลังกายและก็ช่วยเสริมกำลังใจค่ะให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งนะคะเวลาวันไหนที่ไปให้คีโมเนี่ย ก็จะเพลีย หมดเรี่ยวหมดแรงไม่อยากจะทำอะไรเลยแต่พอได้ทานอิมูร่าตัวเนี้ยก็จะกลับมาสดชื่นทำกิจกรรมได้อย่างที่ตัวเองทำได้จะให้อาม่าพูดถึงรสชาตินะคะทานง่ายแล้วก็อร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยค่ะ1กล่องเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด28ซองซึ่งไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลแต่มีสารทดแทนความหวานที่ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็สามารถรับประทานได้รวมไปถึงคนทั่วๆไปไม่เป็นไรก็ทานได้เช่นกันแล้วทำไมอาม่าถึงมั่นใจล่ะคะก็เพราะว่ากว่า 500,000 ซองไปแล้วที่ได้รับความไว้วางใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งและครอบครัว ตอกย้ำความเชื่อที่ว่าทุกๆวันมีค่าและทุกๆคนควรคู่กับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะนี่ค่ะตัวนี้เลยค่ะอิมูร่าที่อาม่าแนะนำค่ะ